ฆ่ากูสามตาเรียกกูไปเดินด้วยอีกยอดเลย
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
เลือกห้องได้เลือกห้องได้ว่าจะโผล่ห้องไหน
คืออะไรอ่ะ
เลือกห้องลงเหรอ
เลือกห้องว่าจะอยู่ห้องโผล่ห้องไหน
ตายแล้วเฮียด่านอะไรนี่ใหญ่ๆเบ้อเลย
ไม่เคยเล่นเลยด่านเนี้ย
ว้าวว้าว
นี่มันเนี่ย
พี่บาสทุกคนเลือกห้องไปแล้วเหรอ
พี่บาส
เฮ้ยที่รองรับอารมณ์ได้ลงว่ะ
กูนึกว่ากูตายแล้วไอ้เหี้ยคือตั้งคล้ายๆกัน
อยู่ตรงไหนอะ
คิวมาปุ๊บแบบซัดปั๊บเลย
บอกไม่ถูกอีกว่าอยู่ตรงไหนที่ไหน
มันอยู่ห้องปืนน่ะ
ใครจะเปลี่ยนสีใครจะเปลี่ยนหัวอะไรไหม
พี่มอสอาจหมดแต่
ไม่เปลี่ยนแล้วพร้อมแล้วมีป้ายหลุมศพอยู่บนหัวแล้วตอนเนี้ยกูพร้อมแล้ว
พี่มอสก็หมด
กูว่ากูเลิกเป็นต้นไม้ดีกว่า
เข้าไปกูก็ตายเข้าไปกูก็ตายกูเชื่อใจใครกูตายตลอด
พี่เชื่อใจพี่รอบหน้าพี่ไม่ได้เป็นแล้วแน่ๆ
พี่บิ๊กอันนี้พี่
บ่อยแล้ว
บอกให้มึงตามกู
ใช่แอบได้เฟิร์สอะพี่บิ๊ก
กูตามใครกูก็ตายเข้าใจไหมเดี๋ยวกูจะทำให้ดู
ตามพี่มอสตามพี่มอส
โ
ดูนะมันจะไม่ได้เป็นเลยเหรอวันนี้ทำ quest ก่อน
เฮ้ยไอ้บาสเกิดนอกวง
เนี่ย เฟิร์สเล่นกูเลยเล่นกูแล้วแล้วไปใครดีนะกอดบาร์ฟอยเบอร์ไหมอ้าวไฟดับไฟดับไป stick กันไปโบเฮ้ยโบหายโบนี่ไหมอยู่สีเขียวสีเขียวเจมนัดโบเจมนัดโบเจมนัดโบต้องจำสีทุกคนเลยโอเคโอเคโบแขนหักโบแขนขาดโบแขนขาดโบเดินช้าใครตกตุ่มวะ
เดี๋ยว
เนี่ย
นัดรีบไปไหน
พี่บิ๊กน่าสงสาร
นัดรีบไปไหน
กูเงยหน้ามาเจอแพนด้าอีกแล้วอ่ะคิดเอาดิ
เดี๋ยวพี่ตรงกูมึงรู้ให้กูเห็นภาพเลยกูเห็นนัดวิ่งแบบเหมือนคนทำอะไรมาแล้วอย่างแล้ววิ่งกลับไปกลับมา
แล้วทำไมนัด
ปรับ cooldown ของฆาตกรด้วยดิ
ได้เดี๋ยวบาสปรับให้นะตาหน้าสงสารบิ๊กก้าบิ๊กตายอีกแล้วอ่ะทำไมนัดไม่แก้ตัวเลยอ่ะ
บิ๊กก็สาแก้เคสอ่ะ
สงสารแฟนในเปมด้วยถ้า
แต่ผมเห็น
เออ
ทำตัวลุกลี้ลุกลนมาก
ตายอันด้าไม่หลุดก็ตาย
อันนี้ก็ตาย
ใครบอกว่านัดเป็นคนวิ่งแปลกๆนะ
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
นี่แหละ
ตัวสีอะไร
เฟิร์สสีแดง
สีดำแล้วสีด
กูว่าเฟิร์สเป็นแล้วแหละ
อ้าว
ถ้าสมมตินัดไม่ใช่เดี๋ยวบาสโหวตเฟิร์สให้โอเคป่ะถ้านัดไม่ใช่เดี๋ยวบาสจะโหวตเฟิร์ส
พวกพี่มอสว่ะ
โอ้
กูเป็น impostor ไปแล้ว
เดี๋ยว
กูไม่ได้เป็นแน่นอน
บทใครกันเหรอ
โหวตนัดโหวตนัดแต่ถ้านัดไม่เป็นก็จะโหวตเฟิร์สแต่ถ้าทุกคนโหวตเฟิร์สแล้วเฟิร์สออกแล้วเฟิร์สไม่เป็นก็โหวตนัด
ส้นตีนเหอะมึงมาโหวตกูคนดีสัสๆอะบาสมึงอะเป็นหรือเปล่าอะอยากโหวต
ไม่เชื่อ บาสไม่เชื่อ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
แล้ว
บาสไม่เชื่อ
โอ้โห
พี่มอส
โอ้
โดนเป็นชุดเหมือนกันรัวรัว
โหแน่น
หนึ่งนั่น
โหวตกูกันขนาดนี้เอากูจุ่มลาวาอีกรอบนึงเหอะ
โอ้โห นัดน่าสงสาร ไม่เป็นไรนัดทวงความไว้นี่ให้นัดเอง
กดเลยกดเลยกดเลยโหวตเฟิร์สเลย
นะ
มึงกำลังไอ้นี่ให้คนอื่นเขาโหวตกันเองอะ
เอ้ยใช่ปะเนี่ย
พร้อมแล้วความจะโดดลาวาแล้วไม่ต้องกดปุ่ม
ไปกับกูไหม
มาเราจะมาให้ความเป็นธรรมกับนัดกัน เพราะว่าเฟิร์สใส่ร้ายนัดเต็มที่
ไปกันไป
บาส
ไม่เพื่อความเป็นธรรมกับนัด นัดอุตส่าห์ยอมสลายชีพ
มึงให้เกียรติหมวกกูด้วย
มึงเป็นเชฟดังนั้นมึงต้องไปอยู่ในกระทะทองแดง
เป็นเชฟอ่ะ
มึงต้องไปอยู่ในกระทะทองแดงเฟิร์ส
กูชาคิดครับ
เหลือเวลาอีก1 นาทีครับไปเราไปคุยกับกระทะทองแดงข้างล่าง
กูว่าเวลากูไม่ได้ถึงทอนถึง1 นาทีหรอก กูอยู่สภาพเลย
ให้โอกาสแก้ตัว
พี่มอสใช่ไหมให้โอกาสแก้ตัว
หมดเวลาครับพี่มอส
พี่ไม่รู้จะว่าพี่ไปตรงไหนอะเพราะว่าพี่ก็ลงไปแก้ไฟแล้วก็เขาก็กดโหวตกันอีกรอบเหนือเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เพื่อความเป็นธรรมกับนัดพี่
ไม่ต้องพูดแล้วพี่มา ไม่ต้องพูดพี่มาเอ้า
พี่ skip พี่ skip พี่ skip
แอร์อัด
skip ขึ้นด้วย
คือ
เอ้าไอ้เฟิร์สก็ไม่ได้เป็น
ไอ้บาสสองศพแล้วนะ
โบทำไมเมื่อกี้ให้โหวตนะเขา
โหวตใคร
เมื่อกี้โบบอกให้กด
โอเคฆ่าผมเถอะ ไอ้เฟิร์สใส่ร้ายนัดไอ้นัดไม่ได้เป็นไอ้เฟิร์สก็ไม่ได้เป็นฆ่ากูเถอะ ทุกคนฆ่ากู ฆ่ากู
ได้
ฆ่ากูเดี๋ยวนี้
มาบัสมา
ฆ่ากูเดี๋ยวนี้
กูจะยิงบาสเสร็จด้วยวันนี้
ไม่ทำ
สารภาพผิดปะเนี่ย
โหวตโหวต
มา
กูรู้สึกผิดมากเลยอ่ะ รู้สึกผิดมากเลย
เดินไม่ถึง quest สักที
กูขอเนรเทศตัวเอง
กูสารรีบกดเยอะรู้ว่าต้องเป็นอย่างนี้
โบโชคดีนะ พี่ขอเนรเทศตัวเอง พี่เข้าใจผิดทุกอย่างเลย ทั้งเฟิร์สทั้งนัดไม่ได้เป็นกูไปแล้ว
ได้
รูดบัตรจนปวดมือเลย
ทำไมโบตอบได้แบบไม่คิดเลยวะ
ไม่คือตอนเนี้ยหนูสงสารหนูโคตรสงสารพี่บิ๊กเลยเว้ยคือแบบพี่บิ๊กท้อมากอ่ะเราต้องรีบทำให้ตัด
โบเป็นเปล่า ใช่โหวตพี่ไปโหวตพี่ออกไป
พี่ skip พี่ skip พี่ skip
พี่มอส
พี่มอสพูด
พี่มอสเป็นพี่มอสเป็น
มาบัสมา
พี่มอส
เฮ้ย
มาบัสมา
พี่จะเป็นที่ติดกันขนาดนี้ได้ยังไง
พี่มอสรอดแต่พี่มอสเป็น
มาบาสไม่ต้องพูดแล้วมา
ต่อไปพี่มอส
ไอเลี้ยว
เกมนี้มันจะโหวตกันรัว
ทั้งหลาย
ต่อแถวกันต่อแถวกันหมดไหม
ๆโอ้ยปวดหัวเลย
ไปต้องไม่ใช่พี่
ต่อแถวโดดลาวาป่ะพี่
ใครเป็นหน้าไอ้เฟิร์สมันใส่ลายนัดแต่นัดก็ไม่ได้เป็นนะ
ได้
มึงอยากลงไปพักเหรอ
เราจะชนะด้วยกันไม่วิ่ง quest ครับผม
ต่อไปพี่มอสต่อแถวโดดลาวา
มาคนต่อไปใคร
จะมาพูดรอรับศพเลย
มา
พี่มอสรอดของพี่มอสเป็น
เพราะเฟิร์นบอก
จะมาพูดรอรับศพแล้ว
เฟิร์นไปเฟิร์นไป
มาเร็ว
อาแขนต้อนรับแล้วอาแขนต้อนรับแล้วมา
อะไรวะเนี่ย
คือถ้ามันโหวตไม่โดน impostor คือแบบโคตรโคตรพลาดอ่ะ impos แม่งไม่โดนโหวตได้ยังไงวะ
เกมเนี้ยมี impos ประมาณ4 ตัว
พี่ไม่ได้ทำอะไร
อย่าแทงหวยนะไอ้เหี้ยถ้าโหวตกันอย่างนี้อย่าแทงหวย แทงก็ไม่ถูกแน่นอน
เหี้ยมึง
พุงพุยเป็นแน่ๆพุงพุย
เป็นอะไร
พุงพุยเป็น
พุมพุย
ไม่ได้ปุยปุยนะพุงพุย
พุมพุยคือใครวะ
ปุยปุย
เจมพี่เจมเฮ้ยกูกำลังแก้ไฟอยู่เอ้ยหนูกำลัง
ประตูนรกเปิดอีกแล้ว
ผมอยู่กับก็อดซิลล่า
ยินดีต้อนรับ
จะมาซ่อมไฟกันครับ
ยินดีต้อนรับ
มา
ผม
ไม่ต้องพูดแล้วมาเลยมาเลย
พี่มอส
ไม่ต้องพูดแล้วมาเลยมาเลย
ไหนตายอะไรอีกอะ
เอาใครอ่ะ
พี่มอส
ก็อดซิลล่าไงก็อดซิลล่า
โอ้ยโอ้โหโหวตทุกคน เอาไอ้ก๊อต
เดี๋ยวมอสมึงจบแล้วนะ
ไอ้ก๊อตไม่ได้เป็นหรือเปล่าไอ้ก๊อตไม่ได้เป็นหรือเปล่า
นั่นไง
พี่มอสเลยว่ะ
จบแล้ว
อยากกัน
พี่มอสเป็นรัว
ใครเลยอ่ะ
บอกแล้วว่าพุงพุยเป็น
ๆพุงพุยว่าตอนเนี้ยกูจะเป็นคนโง่แล้วกูจะไม่เป็นนักสืบแล้วกูรู้สึกผิดกับนัดกับไอ้เฟิร์สมากเลย
พี่บาสอย่างนี้
มึงไม่ต้องพูด
จะไม่พูดอีกแล้ว
เฮ้ย
ไม่พูดอีกแล้ว
แต่พี่ไม่น่าได้เป็นแล้วแหละ
แต่เชื่อบาสคำเดียวเลยว่า พี่มอสรอดเท่ากับพี่มอสเป็น
พี่มอสเป็นบ่อย
ถ้าไม่รู้จะเอาใครเอาพี่มอสออกไปก่อน
พี่มอสเป็นทุกตาเลยเว้ยพี่มอสรอดกับพี่มอสเป็น
มากูกลับมาแล้ว
กูจะไม่พูดชื่อไอ้บิ๊กเด็ดขาด
ตายก่อนคนแรกแน่เลยครั้งเนี้ย
ชื่อกูมงคลอันเนี้ยชื่อกู
สร้างรอยแค้นไว้เยอะ
คลิปกูจะบินไปเนี่ย
ชื่อกูมงคล
วันนี้มันจะไม่ได้เป็นเลยเหรอวะ
อยู่มา7 ปีแล้วมงคล
มงคลด้วยนะ สุดยอดแห่งความมงคล
มาดิใครจะฆ่ากูรู้ไส้กูเยอะมา
นี่กูอยู่กับมึงเอง
อย่าเพิ่งออกเว้ยถ้าคนเขาอยู่ในห้องเกิดกันเยอะอะต้องออกไปพร้อมเขา
นี่กูไม่รีบออก
ชื่อมึงนี่โคตรน่าฆ่าเลยนะเดี๋ยวดูตุงไอ้สัตว์
เพิ่งเห็นชื่อไอ้บิ๊กเหรอ
เฮ้ยออกไปจากบิ๊กอย่ามาเข้าใกล้บิ๊ก
ไปแล้ว
โอเค
ไป
เอาลืมปิดไมค์ดีกว่า
ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไป
โอเคโอเค
สงสาร impostor ว่ะ
โอเคโอเคโอเคไปดับไปดับ
ไปเลยนึง
โอเคโทรศัพท์เอ้ากูจะไปซ่อมไฟแล้วโทรศัพท์
เอผมซ่อมให้พี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยอุ้ย ไม่
ติ่มซำไม่ได้เป็น ติ่มซำกับกูโบใครวะน่ะ ทำกูโบสีเหลือง ติ่มซำกูโบสีเหลืองติ่มซำกูโบสีเหลืองเหลืองอ่อนด้วย ปึ๊บ ไม่ใหญ่อยู่เยอะดิ แพนด้าอยู่นี่ นัทเจม กูขอพูด ฟังกูเดี๋ยวนี้นะติ่มซำอ่ะไม่ได้เป็นเพราะว่ากูเห็นมันสแกนแล้วที่แม่ง
เดี๋ยวติ่มซำเนี่ยมันตายอยู่แล้ว
เฟิร์สเป็นคนที่เข้าไปในห้องสแกน
ไอ้บ้าเดี๋ยว
เฟิร์สเป็นคนเข้าไปในห้องสแกนเพราะว่าติ่มซำมีสแกน
ติ่มซำไม่ได้เป็น
ติ่มซำมีสแกนติ่มซำมีสแกนแล้วเฟิร์สเป็นคนเข้าไปหาติ่มซำแล้วเดินออกมา บาสเพิ่งแยกกับโบไปนิดเดียว
กูเชื่อมึงคนไหน
สีแดง
ไม่รู้นะแต่กูอยู่กับมึงมาตลอดนะบิ๊กตั้งแต่บน
สีแดงสีแดง
มันส่องดาวดูเนี่ย
สีแดงเพราะว่ามันตายข้างในสุด
แฝงตัวหรือเปล่า
มันเป็นตอนไฟดับเว้ย
ถ้ากูแฝงกูฆ่าไปแล้ว
มันเป็นตอนไฟดับมันเป็นตอนไฟดับเว้ยแล้วคันนี้มันอยู่ในสุดกูก็เลยเดินไปเช็ค
ศพมันอยู่ตรงไหน
เพราะว่าไฟมันเปิดพอดีแล้วกูเลยเดินเข้าไปดูแล้วมึงเดินสวนออกมาอย่างว่องไวและกูจำชื่อไม่ได้ที่สแกน ที่สแกนเลย
ใช่ไหม
และไอ้เฟิร์สเพิ่งออกมาไอ้เฟิร์สเพิ่งออกมาเชื่อกู
กูอยู่กับมึงอ่ะพี่ก็บ้านมึงเดินขึ้นไปอ่ะ
โบถ้าพี่ไม่ใช่อ่ะฝากทำต่อด้วยนะว่าเป็นไอ้เฟิร์ส
เอ้าโบยกูเฉยอะไรวะเนี่ย
เฟิร์สเป็นแน่นอน 100% เพราะว่าเฟิร์สเดินสวนออกมา
พี่เฟิร์สจำไว้
อย่างวะ กูอยู่กับพี่
แล้วพี่เฟิร์สบอกว่าพี่เฟิร์สอยู่กับ พี่ชื่ออะไรวะพี่บิ๊ก
ใช่
เจอกูยังเจอกูยัง
แฝงตัว
ไอ้นัด
เขาเรียกว่าแฝงตัว
บาสต่อไปที่มอสเลย
เฮ้ย
ไอ้ตะจ่านี่อีกแล้วเหรอวะ
เราปิดไมค์เรียงนะไม่ปิดไมค์แล้ว
เฟิร์นเราไปด้วยกัน
เอ้าเดี๋ยว
ไปกับพี่มอสเดี๋ยวพี่มอสฆ่าหนู
สีดำไม่ใช่
นี่ไงมี quest
นัดทีนี้เรา
พี่มอสมาตรงนี้พี่มาตรงนี้
แป๊บพี่ต่อสายไฟ
มีต่อสายไฟกัน เปรมชมพูโบ เปรมชมพูโบ สีเหลืองอ่อน
พี่มอส
นะ
กี้พี่ต่อสายไฟอะไรอ่ะ
พี่ต่อสายไฟอยู่ขอบ
พี่ต่อสายไฟอะไร
ต่อสายไฟไอ้เขียว
พี่มอส
เบียร์ถามพี่บอลไม่มาตอบไม่ทัน
พี่ต่อสายไฟต้องเขียวเหลืองแดง
เออเจ็บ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 
เสียงแหบเลย
น้ำเสียงมีพิรุษน้ำเสียงมีพิรุษ
พี่บิ๊กเมื่อกี้พี่เฟิร์สบอกว่าพี่เฟิร์สอยู่กับพี่บิ๊กใช่ไหม
ไม่พี่เฟิร์สมันอาจจะหาคนพูบเฉยๆมันหาคนพูบเฉย
คือดูดาวยืนดูดาวอยู่ไงแต่เมื่อกี้เห็นพี่มอสไปหลบอยู่ตรงมุม แล้วก็
เฟิร์สมันพยายามล่าบิ๊กเฉย
ตรงนั้นน่ะ
ไม่เห็น quest ขึ้นก็เลยไม่รู้ไงก็เลยแบบ quest จริงหรือเปล่า
อ๋อ
ก็ quest จริงๆสิ
อ๋อโอเคโอเคงั้นผมไม่โหวตก็ได้โอเคผมอาจจะคิดไปผม
บิ๊กขนาดนี้แล้วไม่น่าทันแล้วอ่ะ ใครโหวตกู
คือเอาจริงๆอ่ะมันมีเวลาให้ทุกคนโหวตคนอื่นเว้ยแต่มันน่าจะแขนน่ะน่าจะมีคนแขนน่ะ
บอกแล้วพี่มอสไม่ใช่
อะไรประยุทธ์
คุณประยุทธ์
นอกจากโกงแล้วยังชอบโกหกอีกนะ
เดี๋ยวเปรมมึงพูดเยอะไหมนะ
ไม่เชื่อก็ตามกูมาไม่เชื่อก็ตามกูมา
หมายถึงลุงขายก๋วยเตี๋ยวเหรอประยุทธ์นะ
แครอทอีกแล้วแครอท ใครนะ ประยุทธ์มานัดมา เปรมมาประยุทธ์มานัดมาเปรมมา ประยุทธ์มานัดมาเต็มเปรมมาประยุทธ์มานัดมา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 เปรมมา สีเหลืองตะ ใครฆ่าโบวะใครฆ่าโบวะ โบอยู่ไหน
กูดูที่ประจรอยู่
ไม่
คนตายด้วย
โบตายก่อนหน้ามึงจะมาดูเพราะกูเดินหาศพโบอยู่โบตายตอนไฟดับ
กูอยู่
ไม่รู้ว่าตายตอนไหนแต่กูยืน
อยู่กับพี่ก๊อต
ยืนดูที่ประจรอยู่
แล้วก็เห็นดาว
เงียบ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 
ดูกล้องอยู่ค่ะ แล้วเห็นคนโดดหลุม
ใครเอ่ยดาวพูดมาเลย
นี่แครอทไอ้หนุ่ม
ใครคือดาว
อ้าว
อันนี้แครอทพูดอะแครอทเจอใครเจอใครเจอใครโดด
เออแครอทเจอใครโดด
อ่อนนิดนึงอ่อน
ใครเหรอใครเหรอ
ประยุทธ์ประยุทธ์ใช่ไหม
ไม่ใช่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 สีเหลืองค่ะ
งั้นก็สีชมพูชมพูพี่นัทใช่ไหม
ยุดดูอยู่ยุดดูอยู่
ใช่ไหมชมพูพี่นัทใช่ไหม
ใครอ่ะใครต้องโหวตใครต้องโหวตใครสีอ่อนคือใคร
ไอ้ประยุทธ์แน่ๆกูเกลียดชื่อมัน
โดนลุงค่ะ
ฟลามิงโก้โดนลูก
เพราะว่าคนที่อยู่กับโบครั้งสุดท้ายมีแค่ประยุทธ์กับนัท
ไม่รู้เรื่องยุดดูจออยู่
ถ้ายุทธไม่ใช่ก็คงนัทนะ
ไม่ตู่ดูจออยู่ ตู่ดูจออยู่
ตู่ไม่บิ๊กเดี๋ยวช่องบินไม่เอาเดี๋ยวช่องบิน
เอาตัวทีไม่ตู่เตี่ยก็ได้
เตี่ยก็ได้เตี่ยที่เป็นพี่ตู่อะ
ไม่เตี่ยไอ้ฮู้เตี่ยไอ้ฮู้เตี่ยไอ้ฮู้
หนาแน่น
ไม่ยังโหวตกูอีกวะ
ระวังกล้อง
ระวังกล้องใช่ใช่ไหมแหมคนสุดท้ายคนสุดท้าย
ไม่รู้
ถ้าบาสยังอยู่ฆาตกรไม่รอดหรอกหายแล้วโบไม่อยู่กูจะไปกับใครเนี่ยขาวฟ้าขาวฟ้าขาวฟ้า
กูบอกเลยตานี้โคตรสติ๊กอ่ะ
ใช่ผีก็สติ๊กกันอยู่
โอ้โหดูกล้องกัน 7-8 คนไอ้สัตว์เอาดิ
โอ้เป็นผีแมดเบย์
ยังไม่มีคนตายไม่มีคนตายเฮ้ยแพนด้าแพนด้าแปลกๆแพนด้าแพนด้าแครอทเขียวน้ำตาลเหลืองเขียวน้ำตาลเหลืองเขียวน้ำตาลไม่มีใครตายเหลืองเขียวน้ำตาลเหลืองเขียวน้ำตาลไฟดับมีคนตายแน่นอนเหลืองเขียวน้ำตาลเหลืองเขียวน้ำตาลกูทองสีอะไรเนี่ยขาวตายเฟิร์นตายเฟิร์นตายตรงไหนเหลืองเขียวน้ำตาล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 เหลือง
เจอศพ
เจอที่ไหนครับ
ตอนแรกอะไม่เจอห้องเอ้ยเฮียมันคือห้องอะไรวะ
อยู่ฝั่งไหนซ้ายกวางขวาซ้ายกลางขวา
ขวาเมื่อกี้กูดูจออยู่กับมึงไอ้บาสแล้วมีคนตายเว้ย
กูไปหาซ้ายล่างคนที่ไม่ได้ฆ่าแน่นอนคือมึงประยุทธ์ แพนด้าที่อยู่กับเราแล้วใครอีกสีหนึ่งวะ
คือกอซิล่าไม่ได้อยู่กับกูป่ะ
ไม่
กอซิล่าไม่ได้อยู่กับ
ดูห้องกล้องตลอด
ห้องกล้องตลอด
แต่มันตายอยู่ทางขวาเว้ย กูไปดูกล้องมันมีคนหนึ่งอะเดินผ่านเราไปเว้ยบาส
ใช่มีคนหนึ่งตอนนี้นะที่กูตัดให้เลยคือแครอทมึงกู3คนเนี่ยโอเคแล้วและแพนด้ากับ
ไม่ใช่เจมส์ก็ไม่ใช่
เหมือนคนที่อยู่ในห้องล่าสุดตอนที่ชีพจรตัดหายอ่ะไม่ใช่เลยเว้ยสีน้ำตาลก็คือไม่ใช่ที่อยู่กับเรานะ เนี่ยเหลือสีฟ้าน้ำเงินเขียว3ตัวที่กูยังไม่มั่นใจกูบอกได้แค่นี้
ห้องล่างครับกำลังจะไปทำ quest
แครอท
คุณพุ้ยโดนกับแครอทเหรอ
ใช่
คุณพุ้ยเดินกับแครอทตลอดเลยไหมตามเมื่อกี้ ตอนไฟดับอยู่ติดกันเลยไหม
เดินติดไปแก้มาแก้ไฟด้วยกันด้วยแต่ว่า
เอาง่ายๆนะ
ไม่รู้ว่าแอบแวบไปหรือเปล่าแต่ว่าอยู่ด้วยกัน
แต่ไกลอยู่นะ
คนที่กูไม่เจอบาสคือไอเปรมกับแพนด้าแล้วก็
แต่แพนด้ากูเห็นแพนด้าตอนไฟดับยังอยู่ละแวกเรา
อยู่ไอ้หำ
งั้นก็ตอนนี้มีแค่เปรมกับไอ้
กับก๊อต
ละ
กูสงสัยเปรมก่อนละกันเพราะว่าไม่เห็นเปรม
กูได้ไอ้ก๊อตมาซ่อมไม่นี่กับกู
งั้นไอ้เปรมแล้วกัน
กูไอ้เปรม
เพราะว่าแครอทแพนด้าประยุทธ์บูบันนี่ไม่ใช่แล้วสิ
แล้วกันกูไม่รู้อ่ะ
เพราะว่าแครอทเป็นคนเอานัดออกกูเป็นคนเอา
นี่
impostor คนนึงออก
นี่ลุงวัด
แน่
นั่นไง
เก็บไม่ทัน
นี่ลุงบาสมึงวิ่งกลับมาทำส้นตีนอะไร
บอกเลย impostor มันฆ่ากูก่อนเพราะมันทิ้งกูไว้ไม่ได้
คือกูแม่ง
ไปจริงๆนะเว้ย
แต่ผมไม่รู้ว่าพี่ต่อจริงพี่ผมเห็นเดินไปแล้วก็ quest หายไปไหนแล้ว
ตรงนั้นมันมีพี่ต่อจริงๆ